สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการปะยางในกันนะจ๊ะ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งคือปะแบบสตรีมร้อนนะจ๊ะนะจ๊ะ อันดับแรกนะคะ ช่างของเรากำลังจะถอดยางให้นะคะ เอากิ่งมาหยังละพ่อใหญ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็แม่นข่อยคือเก่าล่ะ วินว่าซั่นว่า เอา เราจะมาถอดยางในและรองคอออกนะคะ ใช้เท้าเหยียบลงไปนะคะ เพราะว่ามันฝืดมาก มันติดพี่น้อง มันติดยางนอก มันบ่ออก ค่อยๆดึงนะคะ อย่าให้รองคอเขาขาดนะคะ ค่อยๆดึง แต่ว่าดึงจนเบิดแฮงพุ้นละพี่น้อง แต่ว่าหังดึงมีจังหวะ บ่แม่นขลาดดึงเลยน่ะนะ นี่ออกมาแล้วนะจ๊ะ ออกมาแล้ว หลังจากนี้เราจะทำการเติมลมนะจ๊ะ เติมลมที่ยางในออกยางนอกไว้ก่อนพี่น้อง เคียง เติมลมเพื่อหารูรั่วนะคะ จักว่าฮั่วหม่องใด จักว่าเหยียบหยังว่าซั่นเพิ่นว่า ขี่อยู่ดีๆ ฮั่ววืบโลดว่าซั่น อันดับแรกเจ๊ตุ๊กตาก็จะหาอุปกรณ์มาเติมลมนะคะ เห็นบ่น้อบัดนี้เนาะ เจอแล้วนะจ๊ะ เจอแล้ว ขันศรเข้าไปค่ะ ขันศรแล้วหลังจากนั้นเราจะทำการเติมลมนะคะ นี่คือที่เติมลมนะจ๊ะ หรือว่าหัวเติมลมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับศัพท์ช่างเนาะ เติมไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราเจอแล้วนะคะว่ารั่วตรงไหนนะพี่น้อง บ่ต้องไปจุ่มน้ำยากพี่น้อง เหลียวเห็นเลยจ้า เห็นแล้วก็มาร์กไว้นะจ๊ะ ขีดชอล์กมาร์กไว้ ขันศรออก ต้องขันศรปล่อยลมออกทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะปะยางนะจ๊ะ หลังจากนี้เราก็ใช้บอสนะคะ เป็นอุปกรณ์เจียยางนะคะ นี่ขัดลงไปนะคะ ที่ยางขัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะกว้างนะคะ เห็นไหม จนกว่าจะเนียนแบบนี้นะคะ เจียให้ใหญ่กว่าแผลของยางนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปะยางได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกสบายสำหรับเรานะคะ หลังจากนี้เราจะมาทากาวนะจ๊ะ เอากาวแห้งพี่น้อง บ่ได้ ใส่บ่ได้ ต้องผสมใหม่นะคะ การผสมของเจ๊ตุ๊กตาคือมันมียางดิบอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมาเทน้ำมันนะคะ น้ำมันเบนซินเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปนิดนึงนะคะ เอาบ่แม่นหลายโพดติบัดนี้ เหี่ยพร้อม แล้วก็ทำการคนๆนะคะ คนตรงนี้ไม่ได้นะคะ ปวดขาค่ะ ไปเดินไปข้างในดีกว่านะจ๊ะ เพื่อที่เราจะปะยางไปด้วยเลยนะคะ ย้ายที่ ย้ายที่ หมุนๆนะจ๊ะ นี่เห็นไหมเห็นไหม ให้มันทำละลายก่อนนะคะ ถึงจะปะได้ ดูซิว่ามันเป็นยังไง โอ้แบบนี้ปะไม่ได้นะคะ เป็นน้ำเลยค่ะ ต้องรอนะคะ หลังจากนี้เราจะมาตัดยางดิบนะคะ เพื่อที่จะมาใส่ในกระป๋องกาวของเรานะคะ เพื่อให้มันข้นขึ้นพี่น้อง ถ้าไม่ใส่ยางดิบมันก็จะเป็นน้ำอย่างนั้นมันจะปะไม่ได้นะคะ อันนี้คือเป็นวิธีผสมกาวแบบง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะพี่น้องเด้อ ลองเก็บไปทำดูก็ได้นะคะ นี่เห็นไหม ใส่ลงไปหลังจากนี้ก็จะทำการคนๆนะคะ คนจนกว่าจะข้นนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการปะยางนะคะ ในระหว่างที่รอกาวของเราทำปฏิกิริยานะคะ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิธีงัดยาง วิธีปะยางแบบสตรีมร้อน วิธีผสมกาวดำไว้ใช้เอง กาวดำเขามีประโยชน์อะไรคือไว้ปะยางนะคะ ปะยางใน ปะยางนอกที่เป็นผ้าใบ ทาขอบกระทะ ปะแผ่นสติมปะยางนะคะ ประโยชน์มีหลากหลายอย่างนะคะ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถถามไว้ใต้คลิปของเจ๊ตุ๊กตาได้นะคะ แล้วเจ๊ตุ๊กตาจะมาตอบเป็นคลิปวิดีโอค่ะ หลังจากนี้เราจะมาตัดยางดิบของเรานะคะ ไว้เพื่อที่จะปะยางนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการทากาวเลยนะคะ เอาเฮียบัดนี้พี่น้องกระป๋องกาวเฮีย ใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ มาทากาวกันเลยค่ะ อันนี้เป็นกาวดำนะคะ ใช้สำหรับปะยางในเด้อพี่น้องเด้อ ในช่องทางออนไลน์ก็มีขายนะคะ หรือว่าจะผสมไว้ใช้เองก็ได้นะคะ เจ๊ตุ๊กตามีคลิปวิดีโอสอนบอกวิธีการทำโดยละเอียดนะจ๊ะ ทากาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ติดยางดิบลงไป2แผ่นเหมือนเดิมนะคะ ทำไมถึงต้องใช้2แผ่น เพราะว่าเพิ่มความหนานะคะ พอเวลาโดนไฟแล้วมันก็จะทำละลายนะคะ นี่ทากาวอีกรอบนึงนะจ๊ะ ทาให้ทั่วนะคะ หลังจากนี้เราจะไปขึ้นเตาปะแบบสตรีมร้อนกันนะคะ แต่ก่อนที่จะขึ้นเตาปะเราต้องมีกระดาษนะคะ กระดาษ2แผ่นนะคะ แต่ว่าเราต้องเช็คเตาก่อนนะคะว่าลมมาไหมได้ไหม ถ้าได้แล้วเราก็ปะเลยค่ะ นี่วิธีขึ้นเตาจะแบบนี้นะคะ เห็นไหม เอาแผ่นรองใส่เข้าไปก่อน แล้วก็กดนะคะ กดคันโยกนะคะ ไปด้านหลัง ได้ไหม ตรงไหม ถ้าไม่ตรงก็ขึ้นใหม่นะคะ ขึ้นจนกว่าจะตรงนะคะ ถ้าตรงแล้วก็กดไฟได้เลย คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ บ๊ายบายจ้า ใครที่ชอบงานช่างแบบนี้ก็สามารถกดติดตามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ เจ๊ตุ๊กตาจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ แบบนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเรื่อยๆ นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า